หนุ่มขอทานโดย ผู้ขวัญเป็นเช้าที่แจ่มใส ป้าออนตื่นแต่ไก่โฮลุกมาแต่งหน้าทำผมให้ลูกสาวคนโต ซึ่งวันนี้จะมีชายหนุ่มมาสู่ขอ และมั่นหมาย ป้าออนยังไม่เคยเห็นรูปร่างหน้าตาว่าที่ลูกเขยคนนี้สักครั้งเดียว ได้ยินแต่ลูกสาวเล่าให้ฟัง ว่าคบหาดูใจกันมา 3 ปีแล้ว ทั้งสองพบกันในโลกออนไลน์ จากเพื่อนพัฒนามาเป็นคนรัก ทั้งคู่รักกันอย่างจริงใจ ดูเหมือนจะเป็นบุพเพสันนิวาส เพียงได้พูดคุยสนทนาก็รู้สึกมีความผูกพันห่วงหาอาทรซึ่งกันและกัน ฝ่ายชายบอกกับหญิงสาวคนรักว่า วันนี้จะมาสู่ขอและมั่นหมายไว้ก่อน เมื่อเก็บเงินได้มากพอแล้ว จะมาจัดพิธีงานแต่งอีกครั้งป้าออนมีลูกสาวสองคน แต่ละคนหน้าตาสดสวย ผิวขาว ใบหน้ารูปไข่ จมูกโด่งคมสัน ผมดกดำ ดวงตากลมโต มีรอยยิ้มที่เป็นเสน่ห์ ใครพบเห็นเป็นประทับใจเมื่อถึงเวลาที่นัดหมายกันไว้ เสียงชัยโยโห่ร้องก็ดังมาแต่ปากซอยคงจะมากันแล้วป้าออนพูดกับลูกสาวอย่างดีใจ และตื่นเต้น ลูกรอแม่อยู่นี่ก่อนนะ อย่าเพิ่งออกไป เดี๋ยวแม่จะไปรับหน้าแถมป้าออนรีบกระวีกระวาดออกไปด้านนอก เห็นชายหนุ่มสามคนแต่งตัวปอน ไม้ยมก ใส่เสื้อยืดขาด ไม้ยมก กางเกงขาสั้นก็ขาดรุ่งริ่ง สวมรองเท้าแตะกำลังเดินฟ้อนรำเข้ามาบริเวณบ้านอย่างสนุกสนาน นึกแปลกใจว่าใครกันที่มาปูงานมั่นลูกสาว จึงปรีเข้าไปถามอย่างสงสัยนี่พวกแกเป็นใครกันนะมาป่วนที่หน้าบ้านฉันทำไม รู้ไหมวันนี้ที่บ้านฉันจะมีคนมาสู่ขอมั่นหมายลูกสาวของฉัน ออกไปให้พ้นจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นฉันจะลากปืนมายิงพวกแกให้ไส้แตก ป้าออนขู่ท่าทางเอาจริง มองสามหนุ่มด้วยสายตาเหยียด ไม้ยมกก็ผมนี่แหละแฟนของพิมพ์ จะมาสู่ขอลูกสาวแม่ไงล่ะครับชายหนุ่มที่เป็นผู้นำขบวนยืนถือขันดอกไม้รูปเทียนอยู่ในมือ กล่าวขึ้นหา นี่พวกแกเองหรอกเหรอที่จะมาสู่ขอลูกสาวฉัน แล้วนี่อะไรกัน ไม่รู้จักกาลเทศะหรือไง ถ้าจะมาสู่ขอต้องแต่งตัวยังไงครับปกติพวกผมก็แต่งตัวแบบนี้อยู่แล้วครับ ผมไม่มีเงินมากพอที่จะไปตัดสูทดี ไม้ยมก ใส่หรอกครับ ก็เลยคิดว่ามากันง่าย ไม้ยมก แบบนี้แหละครับปกติแต่งตัวแบบนี้ หมายความว่ายังไงคะก็หมายความว่าพวกผมยังไม่ทันที่ชายหนุ่มจะบอก เพื่อนสองคนก็เสนอหน้ามาตอบแทนว่าเป็นขอทานอะไรนะ เป็นขอทานป้าออนแทบช็อกคุณแม่ฟังไม่ผิดหรอกครับ ผมกับพิมพ์รักกันมาหลายปีแล้ว และวันนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะมาสู่ขอมั่นหมาย ให้ถูกต้องตามประเพณีพูดจบชายหนุ่มแฟนน้องพิมพ์ก็ทำท่าจะเดินเข้าไปในบ้าน ป้าออนรีบผลักชายหนุ่มออกไป จนล้มลงก้นกระแทกพื้น เพื่อนสองคนที่มาด้วยรีบวิ่งเข้าไปพยุงแขนทันทีแกมาทางไหน รีบไสหัวออกไปทางนั้นเลยนะป้าออนออกปากไล่อย่างโมโหแม่ไล่ผมทำไมครับ ผมมาสู่ขอลูกสาวแม่นะครับไปให้พ้นหูพ้นตาฉันเดี๋ยวนี้เลย ฉันเอามือชี้ที่ตัวเองจะไม่ยอมให้ลูกสาวของฉันแต่งงานกับขอทานจน ไม้ยมกอย่างแกหรอกออกไปแต่ว่าผมรักพิมพ์นะครับรักงั้นเหรอได้งั้นรอแป๊บพูดจบก็วิ่งไปคว้าปืนลูกซองแฝดที่แขวนไว้ข้างฝา แล้ววิ่งกลับมาหาทั้งสามหนุ่มแล้วยิงขู่ขึ้นฟ้าสองนัดปังปังชายหนุ่มที่จะมาสู่ขอพิมพ์รีบกระโดดดึงขึ้นขี่เอวเพื่อนอีกคนทันควร มองดูว่าที่แม่ยายด้วยความหวาดกลัวแต่ทั้งสามก็ยังไม่ยอมถอยออกไป พิมพ์กับพรน้องสาวที่ยืนรอแม่อยู่ในห้องได้ยินเสียงปืนจึงพากันวิ่งออกไปดูพบแม่ยืนถือปืนอยู่ความสงสัยทำให้พิมพ์รีบถามแม่ด้วยความอยากรู้ว่าแม่นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะแม่ไม่ตอบกลับย้อนถามลูกสาวแทนนี่ยายพิมพ์คนนี้นะเหรอที่ว่าจะมาขอแกนะพิมพ์หันไปมองเห็นสุชาติแฟนหนุ่มกับเพื่อนสองคนยืนตัวสั่นด้วยความตกใจอยู่ใช่พี่ชาติแฟนหนูเองเขาแม่ยายพิมพ์แกใช้สมองไหนคิดฮะถึงได้มาคบกับขอทานแบบนี้แม่ถึงเขาจะเป็นคนอย่างไรเขาก็เป็นคนเหมือนเรานะและอีกอย่างหนูก็รักพี่ชาติไปแล้วด้วยยังไงหนูก็ต้องแต่งงานกับพี่ชาติให้ได้ไม่ได้ฉันไม่ยอมถ้าแกแต่งงานกับมันเชิญแกไสหัวออกไปจากบ้านฉันไปเลยนะไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่และแกอย่าลืมว่าบ้านเราเป็นหนี้ผู้ใหญ่แสงอยู่เท่าไหร่แกจะยอมให้ผู้ใหญ่แสงมายึดที่ดินและบ้านของเราก็ตามใจฉันจะถือว่าแกเป็นลูกอกตัญญูผู้เป็นแม่ยื่นคำขาดพรผู้เป็นน้องสาวรีบปลีกตัววิ่งมาบอกให้แฟนของพี่สาวและเพื่อนไมยมกกลับไปก่อนพี่ชาติกลับไปก่อนเถอะค่ะตอนนี้แม่กำลังโมโหเอาไว้พรจะพูดกับแม่เองค่ะพรว่าพี่รีบกลับไปก่อนสุชาติกับเพื่อนยังยืนลังเลอยู่ว่าจะเอาอย่างไรดียังไม่ออกไปจากบ้านฉันอีกฉันจะยิงเพื่อแกให้ไส้แตกเดียวนี้ว่าพร้อมกับวาดปลายปืนมาที่ทั้งสามคนทั้งสามหนุ่มกังจนขี้ขึ้นสมองรีบเผ่นออกจากบริเวณนั้นออกไปโดยว่าห้องหลังสามหนุ่มกลับไปแล้วพรวิ่งมาหาพี่สาวกับแม่และพูดกับแม่ว่าแม่แม่ยอมให้พี่พิมพ์แต่งงานกับพี่ชาติเถอะนะไม่ได้พูดเป็นแม่ขึ้นเสียงหนักแน่นฉันไม่ยอมให้ยายพิมพ์แต่งงานกับขอทานเด็ดขาดคืนแต่งกับมันก็มีแต่อดตายถึงลูกสาวสองคนจะอ้อนวอนผู้เป็นแม่อย่างไรป้าอ่อนก็ยืนยันคำเดิมและขู่ไล่พิมพ์ออกจากบ้านพิมพ์ไม่รู้จะทำอย่างไรได้แต่ยืนร้องไห้ด้วยความเสียใจสามแม่ลูกยืนถกเถียงกันอยู่หน้าบ้านอยู่นานไม่มีใครยอมใครชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาที่หน้าบ้านส่งเสียงกระแอมไอทั้งสามหันไปมองไอ้สืบพันดีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนผู้ใหญ่แสงพันดีเจ้านี่นั่นเองอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะงั้นดีละว่าแต่เมื่อไหร่พวกแกจะใช้หนี้พ่อฉันผัดวันประกันพรุ่งมาเป็นเดือนแล้วป้าออนตีหน้าเศร้าพูดเสียงอ่อยไมยมกโถพ่อสืบตอนนี้ป้ายังไม่มีจริงไมยมกขอผัดไปอีกได้ไหมแล้วป้าจะหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้ต้องได้ภายในวันนี้ไม่งั้นฉันจะเอายายพิมพ์ไปขัดดอกว่าพร้อมกับเข้าไปคว้าแขนพิมพ์ดึงมาหาตัวพิมพ์ขัดขืนแต่สลัดมือไม่ออกว่าไงสืบพันดีถามย้ำป้าพรประนมมือไหว้วอนเอาละป้าขอร้องอย่าทำแบบนั้นเลยนะป้าจะพยายามหาเงินมาให้ภายในเย็นนี้เอางั้นก็ได้เย็นนี้ฉันจะมาดูอีกทีถ้าไม่ได้รับรองยายพิมพ์เป็นของฉันแน่คอยดูผู้จบรีบปล่อยมือพิมพ์และเดินกลับไปสามแม่ลูกยืนมองหน้ากันอย่างคิดไม่ตกแกต้องตัดสินใจแล้วยายพิมพ์ว่าจะแต่งงานกับขอทานคนนั้นหรือจะแต่งกับไอ้สืบแม่ทิ้งท้ายก่อนจะเดินคอตกเข้าบ้านสองพี่น้องโตเข้ากรำกันกลมพากันร้องไห้อย่างน่าเวทนาบ่ายแกไมยมกวันนั้นแดดยังแผ่รังสีความร้อนอย่างไม่ปราณีป้าอ่อนตระเวนหายืมเงินจากคนที่เคยช่วยเหลือแต่ไม่มีใครช่วยเหลือป้าอ่อนยามขัดสนเลยไปยืมจากเท่าแก่ร้านต่างไมยมกก็ไม่เป็นผลท่ามกลางแดดร้อนนั้นป้าอ่อนรู้สึกวิงเวียนหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมพยายามยามกัดฟันเดินโซซัดโซเซไปเรื่อยไมยมกแต่ในที่สุดป้าอ่อนก็ไม่รู้สึกตัวว่าล้มลงหมดสติตรงนั้นเองมีผู้คนพบเห็นหลายคนแต่เดินผ่านไป ไม่มีใครช่วย สุชาติเดินมาพบเข้าพอดี จึงเข้าไปพยุงป้าออนไปนั่งที่ใต้ร่มไม้ริมทาง เอาหมวกพัดวีให้ จนป้าออนรู้สึกตัวเห็นสุชาตินั่งอยู่ตรงหน้า จึงขยับออกห่างด้วยความรังเกียจนี่แกอีกแล้วเหรอเวรกรรมอะไรของฉันทำไมต้องเป็นแกด้วย ไม่ต้องมาทำใจดีกับฉันหรอกนะ ถึงยังไงฉันก็ไม่ยอมให้ยายพิมพ์แต่งงานกับแกหรอก ออกไปให้พ้นนะโถแม่ รังเกียจรังงอนอะไรผมขนาดนั้น ผมจะปล่อยให้แม่นนหมด สติอยู่ตรงนั้นได้ไง ผมเห็นใครต่อใครเดินผ่านแม่ไปตั้งหลายคน ไม่เห็นมีใครช่วยแม่เลย แม่เป็นแม่ของพิมพ์ ผู้หญิงที่ผมรักนะ ผมจะหาเงินมาแต่งงานกับพิมพ์ให้ได้ คอยดูชาตินี้ทั้งชาติ แกอย่าหวังเลย ฉันจะยกยายพิมพ์ให้แต่งงานกับอ้ายสืบลูกชายผู้ใหญ่แสง เย็นนี้สุชาติได้ฟังดังนั้นถึงกับคอตก ก่อนจะลาป้าออนเดินจากไป ใกล้จะเย็นแล้ว พรกับพิมพ์รู้สึกร้อนรุ่มในใจมาก ถ้าเย็นนี้ไม่มีเงินไปใช้หนี้ผู้ใหญ่แสง ไอ้สืบต้องมาเอาตัวพิมพ์ไปขัดดอกแน่ ด้วยความกังวลใจ พรตัดสินใจไปหานายจ้างที่ร้านพรกับพิมพ์ทำงานอยู่ ผู้จัดการหนูขอเบิกเงินล่วงหน้า2 เดือนได้ไหมคะอะไรนะ จะบ้าเหรอฉันให้ก็บ้าแล้ว ยังไม่ได้ทำงานจะเบิกเงินล่วงหน้า ฉันไม่มีให้หรอกหนูมีความจำเป็นคะ แล้วหนูจะทำงานกับพี่สาวชดใช้ให้คะไม่ได้ ไม่ได้ ไปไมยมก พรุ่งนี้อย่าลืมมาทำงานแล้วเจ้าของร้านปฏิเสธเสียงแข็งสุชาติเดินคอตกเข้ามาที่ร้าน ผู้จัดการร้านมองเห็น จึงร้องทักด้วยความแปลกใจกลับมาแล้วเหรอลูกชายตัวดี ออกจากบ้านไปตั้งหลายวันทำไมแต่งตัวเหมือนขอทานแบบนี้และพรหันหลังไปมอง เห็นสุชาติยืนหน้าเศร้าทำคอตกอยู่พี่สุชาติพรต่างคนต่างร้องด้วยความแปลกใจนี่มันอะไรกันลูกผู้เป็นแม่งงเป็นไก่ตาแตกพี่สุชาติเป็นลูกชายของผู้จัดการเราใช่ลูกชายฉันเอง ไปรู้จักกันได้ไงคืนนี้ เดี๋ยวผมเล่าให้แม่ฟัง ตอนนี้ผมขอคุยกับพรก่อนเขาพาพรเดินออกมานอกร้าน ถามพรทุกอย่าง พรเล่าให้ฟังจนหมด แล้วสุชาติก็บอกให้พรกลับไปสุชาติเล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟัง แทนที่แม่จะโกรธกลับหัวเราะชอบใจ ในความพิเรนของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนเดียว นึกเมตตาสงสารลูกชาย และครอบครัวของพิมพ์ขึ้นมาจับใจ เอาละลูกไม่ต้องกังวลไป เดี๋ยวแม่จะจัดการเรื่องนี้ให้ลูกเองขอบพระคุณครับแม่สุชาติผวาเข้ากอดแม่ด้วยความดีใจเย็นแล้วยัง หาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้ ทุกคนนั่งอมทุกข์อยู่หน้าบ้าน พิมพ์ร้อนใจจนแทบจะหนีไปให้ไกล ไมยมกได้เวลาไอ้สืบก็มาที่บ้านทวงหนี้ทันทีได้เวลาใช้หนี้แล้ว ว่าไงป้าออนป้ายังหาเงินมาใช้หนี้ไม่ได้เลยพ่อสืบขอเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหมป้าขอร้องเล่าไม่ได้ สัญญาต้องเป็นสัญญา ถ้าไม่ได้ฉันก็จะเอาพิมพ์ไปเดี๋ยวนี้แหละไม่พูดเปล่า เข้าไปดึงแขนพิมพ์เอามากอดไว้แนบข้าง พิมพ์ขัดขืนแต่ไม่เป็นผล สุชาติมาพบเข้าพอดี จึงเข้าไปห้ามแกจะเอาตัวพิมพ์ไปไม่ได้ ปล่อยพิมพ์เดี๋ยวนี้กูไม่ปล่อย มึงจะทำไมวะไม่ปล่อยหรือผู้มัดรุ่นไม้ยมกของสุชาติปล่อยเข้าที่ปลายคางของไอ้สืบจนล้มคว่ำลงเห็นดาวระยิบ สุชาติคว้าพิมพ์ออกมาไอ้สืบงวนอย่าลุกขึ้นมา ยังมึนงงอยู่แต่ไม่วายปรีเข้าคว้าคอเสื้อสุชาติไว้หมายจะชกตอบหยุดนะไอ้สืบไอ้สืบหันไปมองเสียงคุณไมยมกพ่อเออกูเองแกปล่อยคุณสุชาติเดี๋ยวนี้มันชกผมก่อนกูเห็นหมดแล้วว่าแกทำพฤติกรรมอย่างไรไว้สมควรแล้วกูให้แกมาทวงหนี้ดีไมยมกไม่ใช่ให้มาทำพฤติกรรมหามไมยมกแบบนี้กับผู้หญิงผู้ใหญ่แสงถือซองสีน้ำตาลเดินมายื่นให้สุชาติก่อนกล่าวต่อไปนี้แกห้ามมายุ่งกับครอบครัวป้าออนอีกคุณสุชาติได้มาไถ่โฉนดที่ดินให้ป้าออนและใช้หนี้หมดแล้วป้าออนกับลูกแทบไม่เชื่อหูของตัวเองดีใจจนบอกไม่ถูกไปพักเรากลับผู้ใหญ่แสงจูงแขนลูกชายเดินออกไปทำให้สืบรู้สึกไม่พอใจลึกไมยมกจริงหรือเขาพี่ชาติที่พี่ชาติไถ่โฉนดและใช้หนี้แทนพวกเราพิมพ์ถามคนรักด้วยไม่เชื่อหูตัวเองจริงครับนี่ครับแม่โฉนดสุชาติยื่นซองให้แม่ของพิมพ์ป้าออนเปิดออกมาดูทำตาโตโฉนดที่ดินของเราจริงด้วยขอบคุณมากนะพ่อชาติป้าออนกล่าวขอบคุณด้วยน้ำตาไม่เป็นไรครับผมรักพิมพ์รักแม่และพรผมทนเห็นความเดือดร้อนของครอบครัวแม่ไม่ได้ต้องช่วยเหลือจนสุดความสามารถแล้วคุณชาติเอาเงินมาจากไหนตั้งมากมายป้าออนถามอย่างงงไมยมกแม่คะพี่สุชาติเป็นลูกชายเจ้าของร้านที่หนูกับพี่พิมพ์ทำงานอยู่ค่ะเหรอแล้วคุณสุชาติแต่งตัวเป็นขอทานทำไมและผมต้องขอโทษคุณแม่ด้วยครับที่ต้องลองใจคุณแม่ว่าถ้าวันหนึ่งผมเป็นคนจนแล้วแม่จะยังรังเกียจผมอีกไหมป้าเข้าใจแล้วและป้าก็ต้องขอโทษคุณสุชาติด้วยเช่นกันที่พูดไม่ดีกับคุณและแสดงความรังเกียจแบบนั้นตอนนี้ป้ารู้แล้วว่าใครคือคนที่หวังดีกับครอบครัวของเราเมื่อยามตกทุกข์ได้ยากป้าเสียใจถ้าป้ายก็ยายพิมพ์ให้อ้ายสืบยายพิมพ์คงไม่มีความสุขจนตายสิ่งที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะครับต่อจากนี้เราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่เมฆหมอกปัญหาต่างๆได้ถูกขจัดสิ้นไปแล้วผมสัญญาว่าจะดูแลพิมพ์เป็นอย่างดีครับป้าขอฝากยายพิมพ์ไว้กับคุณด้วยต่อไปนี้ป้าจะเข้าวัดฟังธรรมเลิกเล่นการพนันโดยเด็ดขาดหนูดีใจค่ะแม่พิมพ์เข้าไปกอดแม่ตามด้วยพรทั้งสามมีความสุขอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน